ครับขอบพระคุณครับคณะทีมงานเจ้าภาพเบิร์ดไหลแสนกับบยานเบิร์ดไหลล้านกับบกลัวเงินนี่หลายก็ถวยอยุวัดพนะอีแม่ว่า
เอาแต่พระท่านใดดิบอกแค่
เอามาแค้นมาหันได้บ่ <laughs> ขอบพระคุณคุณพ่อครับผม ปาดมาผู้รอแถวพอ อ่ะ ก็สิล้ำกับเอาเพลงซาซาสักก่อนต่อพอเนาะพ่อได้อยู่พ่อได้ย้อนฟังสบายสบายสไตล์วรฉัตรรอรักอยู่หมองเก่ารอรักอยู่ไตกระโดนละพี่น้องโกนกกโกนเหงาอยู่หมองเก่าละป่าเอาไส้นี่ไส้สินสะก่อน ใส่น้ออีพอเหมือผู้ใดน้อนี่น้อ แล้วก็คุณแม่หวด อันนี้คือไรน้ำเจ้าภาพเขียนมาให้ลูกไส้ลา ให้ประกาศให้ได้เด้อพะนะ มองเงียนมองใต้ต้นกระโดนยืนอยู่ใกล้โพนข้างเทียงนาน้อง สิ้นเมษาฝนตกมา ปล่อยปล่อยเสียงเขียดจะนาน้อยร้องงดโอยมยี่อ ควายเขาเล่เพื่อนกันกับนา หอยบึงเลหาเมฆน้อยแก้มหอมเจ้าจากพี่ไปสู่พงไพรพักนอนลืมจะเยียนใส่พักกะอมผักบวบหอมทุ่งนาบ้านเนา ไปไล่เขียดด้วยกันละเมื่อคืนเดือนมืดโอ้แม่ยอดยาจืนหวานจับใจบ่มี ทายทอนไล่คลุกเขียดน้อยลาดไปถูกแก้มงามงอนพี่ยังถูกเจ้าก่อนสุดสะอ่อนจริงจริงแก้วตามเอ ลังพิงคนต้นกระโดน อยากโตนพ้นให้ตายสามสา อยู่ทำไม อยู่ให้อายเขียดจะนะเกิดมาด้อยวาสนา